สวดชัยน้อยนโมเมบุญันเตสันสารันตานันตรายันธานมีการเตชัมปันเีทิปันเซเหวานานทายโมบะเมส่วนลานสินษิีปัมมานจะยินทานจันตุลวงการคำเทียนหลังขั้นการสมุนธรรม ปูนตูงคังคานจันสลามพ่าใจยาป่านสินเทียมผวาลตัวโนใจยาใจยางทอรณีตออรณียนอ่อนทาน,นด,ทดินนานทินานเทีนยนใจยาใจยาข้าโกนละตนนิลไลไซเซลเมลูลาจะพนนรชีใจยาใจยา คำเีระโสม์ปนนาเกนทานาเขียนเปียสานยางปูนตกอนเีชยะชัยยะนนิมิตาหวงเียนชัยยชัยยาเสียงเกียนสุนทานธนามกันชาชัยยาชัยยารันยมกันยานตานชัยยชัยยะจำปานที่นานตกูลการทุกชัยยะชัยยะ กันชาพนจตุลงสุกรัมปูจนการเสียเพียกทีปานชัยยชย,ยะรัญ,ญมยมวกยานตานจินตานจินตานเสนอารีมผลนาสิทธินอระเดียนชัยยะชัยยะสุขสุข,สขชีวีนชัยยชยยะโทรนันเนนตะเลียนสันทานสุชัยยชาชใยยชาชยา มังกนราตรนยามปาวะเกณฑ์ชัยยชัยยพเรุนหายาเกณฑชัยยชัยยรักษาเสสุรพูนชาเนศชาชัยยชัยชยพรหมเมนตากนัง